ฝากฟัง ทองคำที่มอบเข้าคลังหลวงไปแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบเจ็ดกิโลครึ่ง เท่ากับสิบเอ็ดตัน สามสิบเจ็ดกิโลครึ่ง หลังจากมอบแล้วได้ทองคำน้ำไหลซึมเพิ่ม เข้าอีกถึงวันที่สิบสี่กันยายน เป็นห้าร้อยสี่สิบกิโล สี่สิบบาท สี่ตังค์ ส่วนทองคำทั้งหมดที่มอบแล้วและยังไม่ได้มอบ เป็นทองคำหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดกิโล เจ็ดบาทสิบห้าตังค์ได้เยอะแล้ว ทองคำได้ตั้งหมื่นกว่าของได้มาทองคำ ได้ตั้งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดกิโล กิโลมอบเข้าคลังหลวง ทองคำเป็นหมื่นกิโลมันของเล่นเมื่อไหร่ สี่เราได้แล้วเนี่ย พระทำไมยังไปนั่งอยู่ที่ตรงนั้นล่ะ สับปนญาติโยม เฮ้อ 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 เฮ้อ
ภิกษุณีครับผม
เหลือเป็นสุดีเลือดเป็นผู้หญิงผู้ชาย เอ้าทำไมจึงเหมือนผู้ชายนักล่ะ เรายังไม่ได้เราจะเปิดลองดูที่นั่นมันถึงที่ผู้ชายมันต้องอย่างนั้นที่ มันเป็นผู้หญิงเหมือนผู้ชายบอกดูผู้ชายดูผู้ชายยังดูกันไม่ออกมันต้องเอาพยานมายืนยันเปิดลองดูว่าเป็นอะไรอยู่ในนั้น นั่นแหละเครื่องหมายผู้ชายผู้หญิงอยู่ตรงนั้น เอ้ามันเหมือน มันเหมือนผู้ชายได้แล้ว แล้วแล้วเป็นผู้หญิงเหรอ พ่อทุกขังอ่านอันนี้ก็ไม่จบอะไรก็ไม่จบ แล้วอ่านไปว่าอะไรนะ ต้องทองคำรวมทองคำทั้งหมดที่มอบแล้วและยังไม่ได้มอบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลเจ็ดบาทสิบห้าตาง เนี่ยเข้าข่าวเรา ไม่ขอได้หรือตั้งหมื่นกิโล หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดกิโล เนี่ยที่ได้พาพี่น้องทั้งหลายนำสมบัติเข้าคลังหลวง ที่เป็นหัวใจของชาติเราดู ทองคำเป็นหัวใจของชาติแข็งอยู่ตรงนั้นอ่อนอยู่ตรงนั้น ล้มเหลวอยู่ตรงนั้นนะ เออ ถ้ามีขึ้นมามากแข็งแกร่งเลย ใครจะเข้ามาติดต่อ ทำการซื้อขาย อะไรๆได้ทั้งนั้นเพราะทองคำเป็นเครื่องประกันไว้แล้วในชาติของเรา เอาใครจะมาลงทุนค้าขายเอามานั่น ถ้าเรามีทองคำไว้แล้วถ้ามีทองคำไม่มีใครมานะ มันเราก็ได้พยายามที่สุดแล้วที่ช่วยชาติของเราให้นี่ความแน่นหนามั่นคงมากขึ้น เช่นอย่างทองคำนี้เป็นของง่ายเมื่อไหร่ คือหัวใจของชาติอยู่ที่ทองคำ นี่เราก็ได้ตั้งหนึ่งหมื่นเลยเนี่ย ทองคำได้ตั้ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดกิโล นี่เข้าคลังหลวงเรียบร้อยแล้ว จากการช่วยชาติคราวนี้ ถ้าไม่มีการช่วยชาติทองคำเหล่านี้ไม่มีความหมายไม่มีเลย แต่นี่ได้ตั้งตั้งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดกิโล เจ็ดบาทสิบห้าตางค์ จะได้ว่าได้เข้ามากพอสมควร นั่นดอลลาร์นั้น ได้เข้าเพียงสิบล้านสองแสนกว่า ที่นี่เงินไทยเรา ที่จะช่วยโลกมันไม่พอ ตกลงก็ไปคว้าเอาดอลลาร์เข้ามาช่วยเงินไทยออกช่วยโลกต่อไป เว้นแต่ทองคำ คือร้อยทั้งร้อยทองคำจะแยกไปไหนไม่ได้เด็ดขาด คือให้เข้าคลังหลวงทั้งหมด ทองคำ ที่ไม่แยกก็มีทองคำอย่างเดียว ห้ามแยกเป็นอันขาดก็เข้าเลยเข้าเลย ดอลลาร์แยกมาช่วยเงินไทย แล้วเราเงินไทยนี่ตีกระจายตลอดอยู่แล้วแหละ เราก็พยายามที่สุดที่จะให้ชาติบ้านเมืองของเราได้รับความอบอุ่นชุ่มเย็นแน่นหนามั่นคงนะ เราได้พยายามที่สุด ส่วนธรรมภายในใจของเราเราบอกกงแล้วเราพอทุกอย่าง เราไม่มีอะไรบกพร่องในหัวใจ ตายแล้วไม่ต้องกลับมาเกิดอีกบอกประจักษ์ในนี้ ปัจจตังเวหรือสันทิติโก ผู้ปฏิบัติธรรมจะพึงรู้เห็น ผลงานของตนเป็นลำดับลำดับจนกระทั่ง ถึงวาระสุดท้ายสันทิติโกตัดขาดสะบั้น พ้นเลยนั่น แล้วสันทิโกครั้งสุดท้ายพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านมีสันทิติโก รู้เองเห็นเองในผลงานของตน ด้วยกันธรรมเป็นธรรมประเภทเดียวกันจิตเป็นจิตประเภทเดียวกันซึ่งควรจะรู้จะเห็นผลงานของตนทำไมจะไม่เห็นว่านั่น ก็นี่ก็เราปฏิบัติมา ในธรรมอันเดียวกันความรู้รับธรรมอันเดียวกัน ว่ามันรู้ถึงขั้นไหนขั้นไหนสันทิฏฐิโกบอกชัดเจนชัดเจนคือรู้ผลงานของตนของตนจนกระทั่งวาระสุดท้ายเต็มที่แล้วเปิดโล่งเลยบท นี่หัวใจของเราเปิดโล่งแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้วขึ้นชื่อว่าสมมุติได้สามเดือนโลกธาตุคายทิ้งหมด เหลือแต่มีมุติธรรมเต็มหัวใจเท่านั้น การช่วยชาติเราช่วยด้วยความเมตตาสงสารนะ เราไม่ได้ช่วยช่วย อย่างอื่นอย่างใดเราไม่มีอะไรบกพร่องที่เราจะต้องเสาะแสวงหาอีกเราไม่มี นั่นแหละการหาธรรมพอ แต่การหาตามอำนาจของกิเลสนี้ตายทิ้งเปล่าไม่มีพอเศรษฐีก็ทุกข์กองทุกข์มหันตทุกข์อยู่กับเศรษฐี ทุกข์ตาเฉียนใจสู้เศรษฐีไม่ได้นะความทุกข์นะ นั่นแหละกิเลสพาพาเดิน ได้เท่านี้ไม่พอได้เท่านั้นพอได้เท่าไหร่ยิ่งหมุนที่นี่เหมือนใส่เชื้อไฟเข้าไฟ ใส่เชื้อไฟเข้าไฟไฟดับเพราะการใส่เชื้อเขามีไหม มีแต่มันแสดงเปลวโจทย์แม่โจทย์แม่ ใส่รายผลรายได้ที่กิเลสพาหามาเข้าสู่กิเลสคือไฟมันก็เผาตลอด ไม่มีคำว่าพอให้ท่านทั้งหลายทราบว่าเสียไม่มีใครเกินศาสดาองค์เอกจอมปราชญ์ก็อยู่ที่นั่น คือพระพุทธเจ้าจอมโง่อยู่กับพวกเราให้พากันฟังนะ ความโลภนี่มันจะพาเจ้าของให้ตายด้วยกันเศรษฐียิ่งทุกข์มากนะ คือความอยากความทะเยอทะยานความหิวโหยนี่มันไม่พอได้มากเท่าไรความหิวโหยยิ่งมากยิ่งมากเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปตายทิ้งเปล่าๆถ้าทำแล้วพอพอ พอถึงขั้นพอแล้วสำหรับวุฒิตังพรหมจริยังกตังกริยัง นี่แหละพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วการสอดแสวงหาธรรมอาธรรมมาได้ อิ่มเต็มที่แล้วพูดง่ายๆว่าเสร็จ จิตที่ควรทำก็คือการบำเพ็ญธรรมเพื่อนำธรรมเข้าสู่ใจ ชำระกิเลสออกให้หมดสิ้นจากใจ นั่นแหละกตังกริยัง นะปรากิตายติที่แต่จิตอื่นที่ทำให้ยิ่งกว่านี้ไม่ไม่นั่น นั่นแหละวุฒิตังพรหมจรรย์เสร็จพอ นี่จะทำมีคำว่าพอนะพอ ไม่ได้วิ่งเต้นหาอะไรดิ้นดีเหมือนกิเลส พาได้พาได้นะได้เท่าไรยิ่งลุกลามคือกิเลส มหาเศรษฐียิ่งทุกข์มากนะ อืม เศรษฐีเศรษฐีกิเลสเศรษฐีเกินเศรษฐีทองทุกข์มากเศรษฐีธรรมไม่มีทุกข์บรมสุขอยู่ที่เศรษฐีธรรม มหันตทุกข์อยู่ที่เศรษ เศรษฐีเงินเศรษฐีทองสิ่งของได้มามากน้อยนี้ไม่มีคำว่าพอตายทิ้งเปล่าๆเพราะงั้นเศรษฐีกับคนทุกข์คนจนอย่าเข้าใจว่าใครมีความสุขต่างกัน เศรษฐีนั่นแหละมีความทุกข์มากยิ่งกว่าคนทุกข์คนจน อืมมันมันไม่พอดิเพราะกิเลสพาหาถ้าทำพาหาได้มากได้น้อยพอพอสบายสบาย นี่ก็พูดให้ชัดเจนได้หาธรรมมาตั้งแต่วันบวช น่าจะตั้งหน้าหาธรรมไปกินตั้งแต่วันบวช บวชวันที่สิบสอง พฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คือวันเราบวชก้าวเข้าสู่บวชวันนั้นบวช ชีวิตจิตใจที่ยาใบญาติความไปอยู่ทุกอย่างที่เคยเป็นฆราวาสปัดทิ้งหมดให้เป็นความไปอยู่ของพระ ในศีลในธรรมเต็มตามตามระดับดาโจตั้งมาปัจจุบันนี้ ก็ไปอยู่ความเคลื่อนไหวไปมาเป็นเรื่องของพระของธรรมได้แล้ว มีใครปฏิบัติว่า สอดแสวงหาธรรมมา เจ็ดสิบสามปีเออ แล้วทำไปที่พอใจมา ตั้งแต่ วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนั่นได้ทำเป็นที่พอใจประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มที่วัดดอยธรรมเจดีย์ที่พอ ตั้งแต่นั้นมาแล้วไม่ปรากฏว่า ได้ทำงานเพื่อแก้กิเลสตัวใดอีกจนกระทั่งปัจจุบัน เป็นบรมสุขในหัวใจ ร่างสังขารร่างกายมันจะคืบจะคลานไปไม่ได้ช่างบ้าน จิตใจหอเหินเดินฟ้าข้ามโลกข้ามสงสารไปแล้ววิตกวิจารหาอะไรแค่ จิตใจข้ามโลกแล้วพอ เหลือข้าพเจ้าโกหกโง่เหรอ ใครปฏิบัติตามเป็นอย่างนั้นล่ะ แต่ที่ที่โกหกด้วยโกหกดูเอา มันหลอกทุกหัวใจที่ มันไม่ยอมฟังเสียงอัดเสียงคำให้กิเลสลากไปถูไป พวกเราพวกจมูกขาด ในกิเลส สนตะพาย ลากไปจมูกขาด แล้วก็เอาหูให้มันอยู่ให้มัน ร้อยหูลากอีกสุดท้ายก็ให้มันเอาเชือกมัดคอลากคอขาด ยังเหลือแต่ตัวกลิ้งไปเลยที่ ลากคนลากสัตว์ หลวงพ่อตาบาเท่าไรก็เป็นแบบนี้ ถ้าไม่ลงแค่อย่างเดียวไม่ถูกลากนะ หาคำพอ มือเปิดป้างๆให้ท่านทั้งหลายฟัง <coughs> บางที่ว่า หาเขาหาอะไรอะไรเขาได้อะไรมาหาเงินหาทองได้ห้าได้สิบเขามาเล่าสู่กันฟังได้สบายสบาย หาสิ่งของต่างๆได้สลายบ้างว่าเขาก็เล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง ก็เป็นธรรมดาของโลกไม่มีอะไรแสลงแข็งใจ แต่เราหาความดีเอาความดีมาพูดทำไมมันแสลงแข็งใจถ้าไม่ใช่พวกเทวทัตเห็นทำเป็นข้าศึกเท่านั้น เท่านั้นพอใจ หรือเราก็แสวงหามาสลายเราพอใจ หยุด การแสวงหาธรรมเราไม่หาอีกแล้วเต็มในหัวใจ กับธรรมเป็นอันเดียวกันแล้วหาอะไรนั่น เรียกว่าพอ บุญตังปมจริยังปางก็ไปตรงนั้นพอ ไม่หา เรียกว่าพอทำมือความพอ เพื่อขาดชาวบ้านไปแล้วไม่มีค่าศึกใช้หัวใจ ข้าจะเรียกหัวใจพระอรหันต์ปวดข้าศึก แต่บอก เราก็ ไปจะออกจากข้าว่าจำเป็นอยู่ แล้วก็มาถึงวัดก็โคกขับ พระธรรมีติดธุระจำเป็น เขา พูดได้พูดยี่รอบได้ พอเราก็แบกสามปัดส่วนให้ใครบ้างเราก็แบกแบก พวกสุวิสัยเราก็ไม่ให้ พอแบกให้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 แบก เออเออไป ชักบวชไปผู้หญิงเหรอ เรายังไม่เชื่ออย่ามาเปิดให้ดูหน่อยว่า มันเหมือนผู้ชายจริงอ่ะ สามเณรอ่ะมันไม่เชื่ออยู่ที่ว่าเป็นหญิงก็เป็นชายเราเข้าใจว่าเป็นผู้ชายหรือพ่ออยู่แล้ว เราไม่แน่ใจมานั่งโกกลางเนี่ยเปิดออกให้อยู่เลย ให้มันเป็นที่เชื่อใจได้ว่าเห็นทุกคนเข้าใจไหม นอกนั้นเขาไม่ต้องเปิดมองปั๊บรู้แล้วเป็นหญิงเป็นชายอันนี้ไม่รู้เลยมันเป็นยังไงแล้วทำไงจะให้รู้ต้องมาเปิดตรงนี้รู้ แล้วพูดก็จะว่าบ้า ก็บ้าไง ก็เปิดแก้ความสงสัยแต่ว่าบ้าเข้าใจว่าตกใจใครมองดูมันเหมือนผู้ชายเหรอเออ แปลกเลย แล้วว่าผู้หญิงผู้หญิงแล้วใครจะไปเชื่อ คืออยากให้เชื่อใช่ไหมเจ้ามาเปิดตรงนี้เหรอฮะเปิดอะไรเนี่ย พูด ก็เหมือนบ้าพูดว่า พูดได้ทุกแบบ พูดแล้วหายไปหายไปไม่มีอะไรอะพูดแล้วหายไปอย่างพูดอย่างนี้ก็เหมือนคำพูดทั่วไป พอพูดภาพจับภาพแบบภาพหายไปไอ้พูดที่ฟังมันเป็นบ้าแล้วจะมาขยี้ขยำท่านทำไมพูดอย่างนั้นท่านทำไมพูดอย่างนี้ทางนั้นไปห้าทวีปแล้วทางนี้ยังขยี้ขยำไอ้พวกบ้าเลยเข้าใจไหมบ้าเลยคือพวกนี้เหรอลูกศิษย์ก็บัวเก็บอะไรพวกบ้าไปแล้วหลวงตาที่เป็นแล้วที่เป็นอาจารย์ไปห้าทวีปแล้วลูกศิษย์มันยังงุ่มง่ามงุ่มง่ามเลยก็ยิ่งขยำเข้าใจ ไปแล้วให้เสือให้ว่า เวลาเขาก็ไปถือว่าอยู่ใกล้แล้วไป เพราะเรากำเลย
นักนักเรียนครับนักเรียน
แล้วมีอะไรบ้างวะ
นักเรียนอุดรพิษ ทั้งหญิงทั้งชายสี่สิบสามคน
ไป
สี่สิบสามคนมีครูสองคน ถวายปัจจัยหลวงตาหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปดบาท
คือพวกระเบียงอะเหรอ พวกระเบียงจะแบบบ้าจะ
อานักเรียนครับ
จะระเบียงกันบ้างอะ
อุดรพิษครับ
เหรอ
อุดรพิษครับ อุดรพิษ
เยอะเวลาที่ เรียนตั้งใจปฏิบัติมีธรรมในใจนักเรียนก็เป็นนักเรียนที่สุภาพอ่อนโยนเป็นที่น่าเคารพ หรือน่าเมตตาสงสาร เรื่องความรู้ เป็นเครื่องประดับความดีของเรา ถ้าเราเป็นคนดีความรู้ก็เป็นของศักดิ์สิทธิ์ดี ถ้าเราเป็นคนชั่วความรู้ทั้งหลายก็เป็นไฟเผาตัว ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะ การสร้างตัวเองให้เป็นคนดีสร้างยากอยู่นะการเรียนรู้เรียนในชั้นนั้นชั้นนี้จนกระทั่งด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เห็นไหมล่ะหลวงปู่หลวงตาบัวได้ด็อกเตอร์สองด็อกเตอร์นะเขาเล่นอะไรอ้วกจะบ้างว่างี้เออ ด็อกเตอร์รามคำแหงแค่นี้ หลวงตาบัวด็อกเตอร์รามคำแหงแค่นี้ได้ด็อกเตอร์หาอะไรขอนแก่นแค่นี้ เออเรื่องของเล่นอยู่เนี่ยหลวงตาปอสามจะฟาดด็อกเตอร์ซะสองด็อกเตอร์เนี่ยดูสิลูกหลานเอ๊ะบางทีต้องพูดครับพูดอย่างนั้นแหละ เขาให้ด็อกเตอร์เรา ไป สอนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง เขาก็ให้ด็อกเตอร์เรา เอาด็อกเตอร์มามอบถึงวัดเลยนะเนี่ยเครื่องมาด็อกเตอร์อยู่ข้างบนเลย มีพยานไปดู พวกนี้เป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ไม่มีพยานเรามีพยานเราเก่งกว่าด็อกเตอร์ทั้งหลายอีกเข้าใจไหมเออ ด็อกเตอร์อยู่ทั้งสอง ด็อกเตอร์ว่าว่าอะไรขอนแก่น มาอะไรแล้วก็แหเขาไว้ให้อยู่ตู้นั่นแหละเขามาเองเขาจัดเขาทำเองหลวงตาบัวนี่เฉยเป็นเหมือนหมาปล่อยหำเข้าใจไหมเฉยเลยไม่ได้สนใจ อะไรก็ดีเขาว่าอะไรก็ว่าไปตามเขาเฉยมันพอในหัวใจแล้วไม่มีอะไรเสมอด้วยความพอ พอในหัวใจพออย่างเลิศเลยเอาอะไรมาใส่ตกปั๊บตกปั๊บไม่ว่าดินทาสรรเสริญตกออกหมด ไม่มีอะไรเลิศที่กว่าธรรมชาติท่าน ท่านแล้วแบบปล่อยเนี่ยปล่อยโลกปล่อยโลกฐานปล่อยอย่างนั้นละ จะมีอะไรอีกที่ให้ปล่อยละ
อภิชัยประภัยพรถวายเช็คหลวงตาหนึ่งหมื่นบาท
เออ
ขอเมตตาหายป่วยด้วย
เป็นอะไรแล้วหัวเป็นอะไรอยู่เวลานี้นะ
ครับก็เป็นอย่างเก่านั่นแหละครับแต่ตอนนี้ดี
เออ เออ
ตอนนี้บารมีหลวงตาดีขึ้นครับตอนนี้
อะไรอยู่
และเดี๋ยวนี้ค่อยๆดีขึ้นครับ ไม่ได้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้ว
เออ
ดีขึ้น
เออ
นี่ฐานเรือที่เขา
เออ
มามาขอรถยนต์หลวงตา
นี่เราจะไปเอาเข้ามาเข้ามาเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเดินเข้ามาเข้ามาเลย
รถ
มีอะไรเอาว่าวะ
วันนี้จะมารับรถนะครับ รับรถยนต์
เหรอ
รับรถยนต์ที่หลวงตาเมตตาให้ไป
ได้แล้วเหรอ
ได้มาแล้วครับ
มาแล้วเหรอ
นี่ครับมาแล้วครับ
ไหน
เนี่ยกุญแจมาแล้วครับ
โอ้ มาจากที่ไหนที่ที่จันจันเหรอ โอ้บ้านเร็วอยู่ได้นะ
ครับ
รถยนต์สั่งเขาให้ว่ารถยนต์เอาบอกกุญแจให้
มาแล้วจอด
บอกให้ได้กุญแจ
สาธุ
ไป นี่นี่รถยนต์คันนี้ใช่ไหม
ครับ อันนี้แหละครับ
เอออย่างนี้แหละเงินหลวงตาบัวออกหมดเลยไม่มีเหลือ เปิดตลอดนะที่กรรมอย่างนี้ไม่มีสำหรับวันนี้ไม่มี มีอะไรอะไรออกหมดออกหมดแบตลอดเปิดออกด้วยความเมตตาสงสาร ทางใดมาใช้มาได้มาให้ทางนั้นถ้ามีนะนอกจากไม่มีก็จำเป็นเอารอไว้ก่อนนะเนี่ยยังว่าอีกนะให้รอไว้ก่อนนะแต่พอมีก็เอามาเอาเอาเลย นี่เอาเอาได้ละลูกศิษย์ลูกหาเดี๋ยวเราไปทำประโยชน์ให้โลก เออ เราให้กับเพื่อประโยชน์แก่โลกแต่เราทั้งหลายนั่นแหละไม่มีอะไรละเออเอา พอใจที่นี่จะให้พอแล้วนะนี่เราจะเดินทางไกลอยู่นะวันนี้นะจำเป็นอย่างนี้แหละ เขาก็มาลากมาเข็นไปจนได้แล้ววันนี้จำเป็นต้องไป ไกลอยู่วันนี้นะ
ขออนุญาตครับผม
กลับมาครับเหรอ
ขออนุญาตครับผม น้องทองร่วงจะมาถวายเช็คครับผม
อะไร เออเจ้าเหรอ เอามาเอามา นี่ใจพ่อเราจะไปธุระข้างหน้ายังมีรออยู่ไกลนะวันนี้นะกลับมาค่ำ อืมนี่นี่เป็นเช็คหรือเป็นอะไรโอ้เช็คเออ เออเอาละนี่เช็ค
ปัจจัยหน้าศาลาหนึ่งหมื่นกับสี่ร้อยสามสิบครับ
เออเอาว่ากันละมีเท่าไรก็ออกหมดละเรานี่ มันไม่ได้ติดเลยในวัดนี่แม้แต่บาทเดียวไม่ติด มาเท่าไรเท่าไรออกหมดเลยเราบอกว่าเราเพื่อโลก เราไม่เอาอะไรทางด้านช่วยโลกทั้งหมดได้มาบ้างน้อยออกหมดเลย เราไม่เอา จึงว่าช่วยโลกกันนี่ ช่วยว่าคิดดูที่ทองคำเราได้ตั้งหมื่น
นั่งนั่งใครจะให้พร
หนึ่งพันเท่าไหร่ร้อยห้าร้อยนะเออเอาเอาละทีจะให้พรให้พรแล้วเราก็ไปแล้ว
นั่งรับพรข้างล่าง
วันนี้ไกลนะเราจะไปธุระไกลอยู่วันนี้หากจะเป็นเขามาลากมาเข็นไปแล้วล่ะ เลยตกลงอนุโลมให้เขาเมตตาเขาก็เลยไปไกลนะวันนี้นะก็จะกลับมาข้ามมืดเลยแหละ แต่ก็จำเป็นเพราะเมตตาสงสารนั่นแหละทั้งใกล้ทั้งไกลทั่วถึงกันหมดเมตตา พอไปได้แก้ไขได้ยังไงก็แก้ไขได้ตามนั้นนะให้ให้ตามนั้นตามนั้นวันนี้ก็ให้บททั้งตัวเลย วันเสาร์ <coughs> ให้พร อิจิตังปฏิตังตุมหังทิปเมวะสมิจโตสัพเพภูเรนโตสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนยตารโรธรรมาวาทานเตอายุวันโนสุขังภาลัง เออ รถยนต์คันนี้ประจำที่ไหนเนี่ยไปประจำที่ไหน
เอาไปใช้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
โอ้ทางภาคใต้เหรอ
ครับ
ประจำอยู่ที่
ฮะ
ที่พันธรักษ์ที่สองค่ายตากสินจันทบุรีครับผม
โอ้ทางจันทบุรีครับแล้วมาแล้วเนี่ย